เฮ้ หืม ฮึบ เร็วเข้าสิหยุดนางเดี๋ยวนี้ ช่างเป็นพลังที่มหาศาลจริงๆวิ่งหนีเร็วเข้าซากศพฟินิกซ์ฟื้นคืนชีพแล้วฟินิกซ์กลับมาแล้วเฮ้ยหนีเร็วหนีเร็ว ดูเหมือนมันจะสายเกินไปแล้ว ล่าถอยกันก่อน เฮ้ เออฮะ เกิดอะไรขึ้นกันเราถูกล้อม คนของวิหารแห่งแสงจบสิ้นแล้ว อี มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกที่จะจัดการกับข้า เออ เออ สามี หัวใจหยุดเต้นแล้ว สามีเจ้าไม่อยากปกป้องซุยเยลตลอดไปหรอเจ้าจะปล่อยให้ซุยเยลอยู่คนเดียวไม่ได้นะ นี่มันเสียงอะไรกันเนี่ย ฮะ ด้วยพลังที่ทรงพลังเช่นนี้นี่ไม่ใช่ซากศพฟีนิกซ์ธรรมดาอย่างแน่นอน สามีไปกันเถอะ เด็กคนนั้นเขาตายแล้วงั้นหรือหากเขาสามารถรอดชีวิตไปได้โดยบังเอิญสักวันหนึ่งวิหารแห่งแสงอาจจะต้องถูกทำลายโดยเขา ท่านสามารถช่วยสามีข้าได้จริงหรอ อืมข้าเข้าใจแล้ว สามีเจ้าต้องกลับมามีชีวิตอีกครั้งคราวนี้เจ้าต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ลาก่อนนะสามี หยา พรสวรรค์การนิพพานของหงแดงซูซาคุเท่านั้นที่จะสามารถช่วยสามีของข้าได้ เจ็ดวันต่อมาเอ๊ะสุยเยว สุยเยว เอ๊ะหา สุยเยวเหรอสุยเยวอยู่ที่ไหน เกิดอะไรขึ้นกันสุยเยวอยู่ที่ไหนผู้คนจากวิหารแห่งแสงทำสำเร็จแล้วงั้นเหรอ ไม่สิข้าควรจะตายไปแล้ว ซากศพของฟินิกซ์อาจจะเป็นการนิพพาน สุยเยวกลายเป็นว่าเจ้าช่วยชีวิตข้าด้วยการนิพพานสุยเยวทำไมเจ้าโง่เช่นนี้ พ่อพ่อพี่สุยเยวสามารถฟื้นคืนชีพได้เออหา เจ้ามังกรดำตัวน้อยเจ้าพูดจริงงั้นเหรอใช่แล้วแต่มีแค่พ่อเท่านั้นที่สามารถชุบชีวิตพี่สาวสุยเยวได้ รีบบอกพ่อมาเถอะว่าต้องทำยังไง เซียวซิวซิวกล่าวว่าสู้วูสู้วูสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ทุกรูปแบบ เซียวซิวซิวตัวน้อยมังกรดำตัวน้อยจะเข้าใจที่เจ้าพูดใช่ไหม
บูยาบูยา
เกิดอะไรขึ้นหรอเสี่ยวชิวน้อยมังกรดำตัวน้อยช่วยแปลให้ข้าฟังหน่อย ข้าเข้าใจว่าแม้ว่าร่างกายของซุยเยลจะถูกทำลายแต่วิญญาณของนางยังคงหลงเหลืออยู่นางเพิ่งรวมเข้ากับพรสวรรค์นิพพานของนาง ตราบเท่าที่ขอบเขตของข้าสูงพอข้าก็จะสามารถสกัดแก่นแท้ของซุยเยลเปลี่ยนแปลงรูปแบบของร่างกายและนำนางกลับมามีชีวิตอีกครั้ง
บูยาบูยาบูยา
หากเจ้าต้องการเปลี่ยนรูปแบบร่างกายมีเพียงพลังประเภทเดียวเท่านั้นที่สามารถทำได้นั่นคือความโกลาหลพลังแห่งความโกลาหลนั้นสามารถพัฒนาทุกสิ่งในโลกได้ตราบใดที่ท่านพ่อสามารถควบคุมสู้วูและไปถึงระดับหนึ่งได้นับภาษาอะไรกับร่างกายแม้แต่วิวัฒนาการสวรรค์และโลกก็ทำได้ สู้วูเป็นจุดเริ่มต้นของโลกเป็นต้นกำเนิดของความโกลาหลเมื่อโลกเปิดขึ้นครั้งแรกหนึ่งลมปราณเปลี่ยนเป็นสุดขั้วทางเก้าและให้กำเนิดทุกสรรพสิ่งแม้แต่กระทั่งชีวิตโลกมีเก้าขั้วเกิดจากความโกลาหลวิวัฒนาการทุกอย่างในโลกกำเนิดสัตว์และสรรพชีวิต
บูยาบูยาบูยา
แต่มันไม่ง่ายเลยนะที่จะสามารถควบคุมสู้วูได้ วัฏสังสารกล่าวว่าพลังของเก้าขั้วในโลกนั้นอยู่ในตระกูลทั้งแปดของอาณาจักรหงเหมิง ถูกต้องแล้วตระกูลทั้งแปดนี้มีพลังสุดขั้วถึงแปดประเภทและเป็นเช่นนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณและพลังขั้นสูงสุดที่เก้าซึ่งเป็นคุณสมบัติสายฟ้าที่แข็งแกร่งที่สุดก็ถูกควบคุมโดยตระกูลหยานตระกูลหยานไม่ได้อยู่ในแปดตระกูลแต่เป็นหนึ่งในสามเทพวิหารแห่งสายฟ้า แปดตระกูลและหนึ่งเทพหากพวกเขาถูกยั่วยุให้ไล่ล่าและสังหารจะไม่มีที่ยืนสำหรับข้าในอาณาจักรหงเหมิงอย่างไรก็ตามหากข้าต้องการควบคุมซื่อวูและช่วยสุยเยลข้าก็ต้องทำให้พวกเขาขุ่นเคือง สุยเยลข้าจะทำให้เจ้าได้เกิดใหม่หลังจากนั้นข้าอยากให้เจ้าเป็นภรรยาที่แท้จริงของข้า นี่คือพลังอะไรกัน จงระเบิดออกมา เร็วมากเลย อืม แข็งแกร่งมาก ความแข็งแกร่งนี้มาจากไหนกัน อาจจะเป็นซากศพของเทพฟีนิกซ์ ด้วยพลังนี้ตราบใดที่ข้าไปถึงขอบเขตที่สูงกว่านี้แม้จะต้องเจอกับขอบเขตนักบุญข้าก็ไม่ต้องกลัว บุกโจมตีอาณาจักรแห่งจักรพรรดิการต่อสู้ต่อต้านวิหารแห่งแสง ข้าจะปิดด่านบ่มเพาะในถ้ำข้างหน้าพวกเจ้าสองคนปกป้องข้าด้วยนะ เออเออ ให้ตายเถอะถ้ามีคนรู้ว่าเราขโมยซากศพของเทพฟินิกซ์ไปผลที่ตามมาจะร้ายแรงแค่ไหนรู้บ้างไหม เราไม่ได้คาดคิดว่ามันจะมีคนจากเผ่าฟินิกซ์และเผ่ามังกร ซากศพของเทพฟินิกซ์ไม่ถูกทำลายแต่คนของเผ่ามังกรกลับถูกสังหารแทน พวกเจ้ามีความสามารถแค่นี้งั้นหรือ ถ้าเผ่ามังกรและเผ่าฟินิกซ์ตามไล่ล่าพวกเจ้าคงรู้นะว่าต้องทำยังไง ทราบทราบแล้วขอรับ สามวันต่อมาเส้นลมปราณของข้าข้าเปิดเส้นลมปราณได้อย่างสมบูรณ์แล้ว ไม่ได้หมายความว่าจะใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือนในการเปิดเส้นลมปราณสินะทำไมมันสำเร็จได้เพียงไม่กี่วัน ท่านพ่อ
บูยาบูยา
ขอบคุณพวกเจ้าที่ปกป้องข้าจากการปิดด่าน น่าเสียดายด้วยร่างกายในปัจจุบันของข้าคงอีกนานกว่าจะทะลวงเส้นลมปราณหลักได้ ทำไมข้าไม่ลองไปดูว่าวิหารแห่งแสงนี้มีอำนาจเพียงใดในอาณาจักรหงเหมิงวิหารแห่งแสงข้าจะพลิกพวกเจ้าให้กลับหัวกลับหางพังไม่เป็นท่าเลยคอยดู เมืองเล็กๆวิหารแห่งแสงอ้ามาเร็วมาเร็วมีมือสังหาร อ้า เจ้าเจ้าเป็นใครกัน เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้ว่าข้าเป็นใคร พวกเจ้าเป็นคนของวิหารแห่งแสงใช่หรือไม่ข้าเราเป็นแค่คนธรรมดาที่มาทำความสะอาด เช่นนั้นข้าก็จะไม่ฆ่าพวกเจ้า ประกาศคำพูดของข้าออกไปข้าจะฆ่าทุกคนในวิหารแห่งแสง พรสวรรค์มิตีเป็นไปได้ไหมว่าเขามาจากเผ่ามังกร ครึ่งเดือนต่อมาได้ยินไหมมีบางอย่างเกิดขึ้นกับวิหารแห่งแสง วิหารแห่งแสงในหลายๆเมืองถูกบุคคลลึกลับสังหารไปจนหมดสิ้นใช่แล้วชายคนนั้นยังบอกอีกว่าเขาจะฆ่าทุกคนในวิหารแห่งแสง อย่างไรก็ตามวิหารแห่งแสงยังไม่ได้ดำเนินการตอบโต้ใดๆจนถึงตอนนี้ซึ่งแตกต่างจากปกติที่พวกเขาเคยเป็น ข้าได้ยินมาว่าบุคคลนี้มาจากเผ่ามังกรแม้ว่าจะเป็นวิหารแห่งแสงก็ไม่สามารถทำอะไรได้ แน่นอนข้าสงสัยว่าเป็นเผ่ามังกรไม่แปลกใจเลยที่จะไม่มีความเคลื่อนไหวมาหลายวัน อย่างไรก็ตามชายลึกลับคนนั้นค่อนข้างมีหลักการทุกๆที่ที่เขาไปเขาจะฆ่าเฉพาะคนของวิหารแห่งแสงเท่านั้นไม่ใช่คนธรรมดาถูกต้องแล้วข้าก็ว่าทำไมถึงไม่มีผู้เชื่อในวิหารแห่งแสงวิหารแห่งแสงนี้มีเพียงสาวกใหม่บางคนและคนธรรมดาจำนวนมากอยู่ในวิหาร วิหารแห่งแสงผู้มันช่างน่าเกลียดและและยังอายจริงๆมันบอกว่ามันจะช่วยผู้คนไปทั่วแต่ตอนนี้มันใช้ชีวิตของคนธรรมดาเป็นเกราะกำบังด้วยวิธีนี้มันไม่ง่ายสำหรับข้าที่จะทำต่อไปปล่อยไปก่อนแล้วกัน เสี่ยวเออดูนี่สิการไปที่วิหารแห่งแสงเพื่อไปแก้แค้นตอนนี้เหมือนกับการเอาไข่ไปตีหินดังนั้นไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่า คุณชายนี่มันมากเกินไปหรือเปล่า ข้าอยากจะถามเจ้าบางอย่าง เจ้ามีสมบัติที่หล่อเลี้ยงเส้นลมปราณในเมืองเซียวหยุนหรือไม่ เมืองเซียวหยุนของเราเป็นหนึ่งในสี่เมืองหลักของราชวงศ์ตงหมิง และแน่นอนว่ามีสมบัติมากมาย ผลไม้ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือผลลันหยวน คุณสมบัติทางยาของมันสามารถบำรุงเส้นลมปราณของผู้คน และมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้ฝึกยุทธขอบเขตราชา เรียกได้ว่าเป็นสมบัติระดับกึ่งศักดิ์สิทธิ์ มีสมบัติระดับนี้จริงเหรอ ในเมื่อมันล้ำค่ามากขนาดนั้น แล้วข้าจะหามาจากที่ไหน ผลลันหยวนนี้มันถูกเก็บไว้ในขนสัตว์ และจะเกิดขึ้นได้หลังจากฝนตกนานหลายปีเท่านั้น อธิบายง่ายๆก็คือ ท่านต้องไปที่โรงพนันหิน หากท่านต้องการหาผลไม้ลันหยวนนี้ ก็ขึ้นกับความสามารถของท่านแล้ว ขอบใจเจ้ามากที่บอกให้ข้ารู้ ในเมื่อพวกเจ้าสงสัยว่าข้ามาจากเผ่ามังกร งั้นข้าก็จะทำให้พวกเจ้าได้รู้ ซากศพของเทพฟีนิกซ์และวิหารแห่งแสงเกิดอะไรขึ้นที่นั่น ข้าเข้าใจแล้วท่านเทพอสูร ไปหาหวงสุยเยวและนำร่างกายของนางกลับมา ทราบแล้วลงมือกันเลย อย่างไรก็ตาม มีข่าวมาจากเผ่ามังกรมาหรือยัง ได้รับการตอบกลับมาแล้วจากพวกผู้อาวุโสของเผ่ามังกร พวกเขาบอกว่าเขามีพรสวรรค์ด้านมิติ และคนในเผ่าก็ไม่มีใครหายไปเลย ไม่มีใครหายไปจากเผ่า ดังนั้นเขาคนนั้นจึงไม่ได้มาจากเผ่ามังกร แต่เขามีพรสวรรค์ด้านมิติงั้นหรือ อาจจะเป็นเด็กผู้ชายคนนั้น ครึ่งเดือนต่อมา อะไรนะ ปรมาจารย์เซี่ยหยูเปิดได้ผลไม้จิตวิญญาณได้สิบผลงั้นหรือ ผ่านมาตั้งหนึ่งเดือนแล้ว ข้าได้ผลจิตวิญญาณมากกว่าห้าร้อยผลแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ผลลันหยวนเลยสักผล ปรมาจารย์เซี่ยหยู ท่านจะขายผลจิตวิญญาณของท่านได้หรือไม่ ข้าจะแลกเปลี่ยนกับท่านด้วยหินวิญญาณ ท่านสามารถกำหนดราคาได้ ขายงั้นหรือ ข้าไม่ต้องการหินวิญญาณ ถ้าผู้โสมีผลลันหยวนก็สามารถแลกเปลี่ยนได้ ใช่แล้ว ใช่แล้ว ผลลันหยวนหนึ่งผล ต่อผลจิตวิญญาณสามผล คุณสมบัติทางยาของผลจิตวิญญาณสามารถยืดอายุได้หนึ่งปี ซึ่งมีประโยชน์มาก แต่คุณสมบัติทางยาของผลลันหยวนสามารถบำรุงเส้นลมปราณเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ซึ่งมีความสำคัญเพียงเล็กน้อยสำหรับพวกเขา แต่ข้าต้องการมันจริงๆ การลงทุนครั้งนี้ถือว่าคุ้มค่า ได้เลย ข้าตกลง มีใครอยากแลกเปลี่ยนอีกไหม เอามันออกมาให้หมด ข้าแลกเปลี่ยน ข้าจะแลกเปลี่ยน ข้าจะแลกเปลี่ยนสามผล ข้าต้องการห้าผล จากมุมมองนี้แม้ว่าข้าจะไม่สามารถเปิดได้ผลลันหยวน แต่การเปิดได้ผลจิตวิญญาณนั้นก็สามารถแลกเปลี่ยนได้เช่นกัน ข้ามีผลลันหยวนหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดผลแล้ว และข้าต้องการสามร้อยหกสิบผล ซึ่งนั่นน้อยกว่าครึ่งหนึ่งที่ข้าต้องการ โชคไม่ดีนักที่โรงพนันในเมือง ไม่มีสิ่งที่ข้าต้องการเลย ได้เวลาไปที่เมืองหลวงของราชวงศ์ตงหมิงแล้ว ขอเปลี่ยนจากจักรวรรดิตงหมิงเป็นราชวงศ์ตงหมิงนะครับ ดูเหมือนว่าข้าจะต้องใช้ตัวตนของเซี่ยหยูไปสักระยะหนึ่งไปที่เมืองหลวงของราชวงศ์ตงหมิง ที่นั่นต้องมีโรงพนันมากมายแน่ๆ ปรมาจารย์เซี่ยหยูช้าก่อน หืม เจ้าเป็นใคร หืม นี่มันคนของราชวงศ์ตงหมิงไม่ใช่หรอ ดูเหมือนว่าคนของราชวงศ์ก็รับรู้ถึงการมีอยู่ของปรมาจารย์เซี่ยอยู่เช่นกัน ไร้สาระ โอกาสที่จะเปิดได้ผลจิตวิญญาณ คือหนึ่งในสิบเลยนะ ซึ่งนั่นจะต้องเป็นปรมาจารย์เซียมซีระดับสวรรค์ การที่ได้พบกับคนอย่างปรมาจารย์เซี่ยอยู่นั้น ถือว่าเป็นความโชคดีของข้าจ้านเฉิงจริงๆ ท่านจ้านเฉิง ท่านกล่าวเกินจริงไปแล้ว ข้าก็แค่โชคดี ดูเหมือนว่าคนคนนี้จะอยู่ขอบเขตนักบุญ ปรมาจารย์เซี่ยหยู ท่านจักรพรรดิขอให้ข้ามา เพราะว่าเขาต้องการปรมาจารย์เซี่ยหยูให้ไปพบ ข้าไม่รู้ว่าปรมาจารย์เซี่ยหยูต้องการหรือไม่ นี่คือการเชิญปรมาจารย์เซี่ยหยูให้ไปเป็นผู้อาวุโสของราชวงศ์ตงหมิง ใช่แล้ว อัจฉริยะอย่างปรมาจารย์เซี่ยหยูสามารถทำเงินได้ทุกที่ที่เขาไป เรื่องนี้ข้าขอคิดดูก่อน ข้ายังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ข้าต้องทำ ข้าจะไปเป็นผู้อาวุโสได้อย่างไร แต่ในสถานการณ์เช่นนี้ มันไม่ง่ายเลยที่จะออกไป ท่านอาจารย์ หืม ท่านอาจารย์ ข้าพบท่านแล้ว อาจารย์ ท่านอย่าทิ้งข้าไว้เพียงลำพัง ชายชราผู้นี้ข้าไม่รู้จัก เจ้าปล่อยข้าได้ไหม ดูเหมือนว่าปรมาจารย์เซี่ยหยูยังมีสิ่งที่ต้องทำ เช่นนั้น ข้าหวังว่าปรมาจารย์เซี่ยหยูจะคิดทบทวนให้รอบคอบ ก็ถือว่าช่วยข้าได้พอดีเลย แต่ว่ามันน่าอายจัง โอ้พระเจ้าช่วย ท่านอาจารย์ ท่านไม่ต้องการข้าแล้วงั้นหรือ ข้าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว ข้าไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว นักพนันเฒ่าคนนี้มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร นั่นคือราชาผู้โชคร้ายในตำนานหวงเทียนหยุน ดูเหมือนว่าเขาจะอยากได้อาจารย์ใช่ไหม คางคกอยากกินเนื้อหงส์ปรมาจารย์เซี่ยหยูจะรับลูกศิษย์เช่นนี้ได้อย่างไร ราชาผู้โชคร้ายงั้นหรือ ปล่อยข้าเถอะข้าจะไปแล้ว หืม เป็นไปได้อย่างไร ข้าได้ยกระดับความแข็งแกร่งของข้าขึ้นสู่ขอบเขตราชาแล้ว แต่มันก็ทำอะไรกับชายชราคนนี้ไม่ได้เลย อ๋อ ข้าไม่ปล่อย เว้นแต่ท่านจะยอมรับข้าเป็นศิษย์หรือไม่ก็ฆ่าข้าซะ ข้าจะไม่ปล่อยเด็ดขาด การบ่มเพาะของตาแก่นี้อยู่ระดับไหนกัน ท่านอาจารย์ ท่านต้องยอมรับข้านะ ชายชราคนนี้ชื่อหวงเทียนหยุน เขาต้องใช้ความสามารถพิเศษบางอย่าง เพื่อปกปิดระดับการฝึกฝนที่แท้จริงของเขา แม้แต่ม่านตาสีม่วงก็ไม่สามารถตรวจจับได้ ไม่อย่างนั้นข้าจะคุกเข่าอยู่อย่างนี้ ถ้าไม่รับเขาข้าคงออกไปไม่ได้ แถมยังเช็ดขี้มูกใส่กางเกงข้าอีก ตกลงข้าจะรับเจ้าเป็นลูกศิษย์ ท่านอาจารย์ ท่านพูดจริงงั้นหรอ ท่านอาจารย์ ท่านยอดเยี่ยมมากจริงๆ ข้าตื้นตันใจสุดๆ หยี ปล่อยข้านะ ถ้าเจ้าไม่ปล่อย เจ้าได้เสียใจแน่ๆ
บูยาบูยา
หา นี่มันตัวอะไรกัน อาจารย์ช่างใจดีเหลือเกิน ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้มีประโยชน์มากจริงๆ
บูยาเอามันออกไปเอามันออกไป
ผ้าเช็ดหน้า แม้แต่เจ้าชิวๆตัวน้อย ก็ไม่รอดเงื้อมือ ไอ้หมอนี่เป็นใครกันแน่